คุยไปเรื่อย podcast อี พี นี้ผมจะมาแชร์เรื่องจิตวิทยาเบื้องลึก เข้าใจคนเข้าใจตัวเองครับ คุณเคยรู้สึกไหม ว่าทำไมบางคนถึงพูดดี แต่รู้สึกไม่จริงใจเลย หรือบางครั้งทำไมคุณถึงโกรธ โดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโกรธเพราะอะไร สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่คุยไปเรื่อย podcast วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งไปในเรื่องจิตวิทยาเบื้องลึก ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจทั้งตัวเอง และคนรอบข้างได้มากขึ้นครับ อยู่กับปัจจุบันและสังเกตคน อย่าร้องไห้กับอดีต เพราะมันผ่านไปแล้ว อย่ากังวลกับอนาคต เพราะมันยังไม่มาถึง สิ่งที่เราทำได้คือ อยู่กับปัจจุบัน และทำให้มันสวยงามที่สุด เมื่อใจสงบ เราจะเริ่มเห็นอะไรที่ไม่เคยเห็น เราจะเริ่มฟังสิ่งที่ไม่ได้พูด และเข้าใจความจริงที่อยู่ใต้คำพูด ผู้คนสวมหน้ากาก หน้ากากของความมั่นใจ ความอ่อนโยน หรือแม้แต่ความนอบน้อม แต่สิ่งที่พวกเขาไม่สามารถปิดได้ คือพลังงาน เพราะพลังงานไม่เคยโกหก การควบคุมตนเองและอารมณ์พิษ อารมณ์ที่เป็นพิษที่สุดคืออารมณ์ที่เราไม่ยอมรับ สิ่งที่เราปฏิเสธในตนเอง เรามักจะส่งมันไปให้คนอื่นแบบไม่รู้ตัว ลองคิดดู ทำไมเราถึงกลัวการทะเลาะ บางครั้งไม่ใช่เพราะเรารักความสงบ แต่เพราะเราเคยโดนทำให้รู้สึกผิดที่กล้าพูด ถูกตัดบทกลางทาง ถูกทำให้รู้สึกว่าเราคิดมากไปเอง จงจำไว้ การพูดให้น้อยลง แต่สังเกตให้มากขึ้น คือสิ่งที่ทำให้คุณทรงพลัง เพราะคนที่ควบคุมตัวเองได้ ไม่จำเป็นต้องพูดดัง เขาแค่อยู่ แล้วคนอื่นก็รู้สึกได้ เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ มนุษย์ไม่ได้เกิดมาเพื่อพัง แต่เกิดมาเพื่อถูกท้าทายและเติบโต เราทุกคนต่างก็กลัวถูกทิ้ง ถูกหลอก ถูกมองข้าม แต่แทนที่จะพยายามควบคุมคนอื่น ลองหันกลับมาควบคุมอารมณ์ของตัวเองแทน อย่าอธิบายตัวเองมากเกินไป เพราะคนที่มั่นใจไม่ต้องพิสูจน์อะไร อย่าร้องขอความสนใจ เพราะอำนาจที่แท้จริงมาจากการได้รับการยอมรับ ไม่ใช่การเรียกร้อง มองโลกด้วยมุมใหม่ ความผิดพลาดเจ็บปวดตอนเกิดขึ้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันจะกลายเป็นประสบการณ์ อย่าโทษโชค อย่าโทษใคร จงโฟกัสที่ลักษณะนิสัยของคุณเอง คุณมีความอดทนแค่ไหน คุณพร้อมที่จะเรียนรู้จากความเจ็บปวดหรือเปล่า ทุกคนมีจุดอ่อน แต่ถ้าเราเข้าใจและเปลี่ยนมันได้ เราก็จะไม่พังเพราะมันอีกต่อไป สุดท้ายนี้ ความเข้าใจในจิตใจคนอื่น เริ่มจากความเข้าใจในจิตใจของคุณเอง เมื่อคุณเปลี่ยนมุมมอง คุณไม่ได้แค่เปลี่ยนวิธีคิด คุณเปลี่ยนโชคชะตาของตัวเองไปด้วย แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะเข้าใจตัวเองในแบบที่ลึกขึ้นกว่านี้หรือยังครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ หาก podcast ตอนนี้สัมผัสใจคุณ อย่าลืมแชร์ให้คนที่คุณรัก และเจอกันในตอนต่อไปกับเรื่องราวจิตวิทยาที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปทีละนิด